องค์จอมกษัตริย์ได้ตรัสสั่งเดมังยีจอมวังสั่งเอาไว้ ไอ้มินทาเวรภายนอก ไอ้มินทา เวรภายนอกเฮ้ย มึงจงบอกอธิบาย
เราท่านจะกราบทูลอย่างละเอียดเลยพระเจ้าค่ะ
เหตุการณ์เป็นยังไง เร่งตอบมา
เหตุการณ์ภายนอกสงบดี
ทำไมมึงไม่มีแรงเลยไง
ปรับคีย์หน่อยจ้ะ
ทำไมมึงเอื่อยจังอะฮะ
ทำไมไม่ทักกันล่ะ บอกวอลลุ่มหน่อย
เหตุการณ์ภายนอกสงบดี
เออ
มีมากมาย
อืม ว่ายังไง
น้ำตาลใกล้หมดใครจะอดได้เล่า
เออ มึงเบอร์เบอร์พักนี้
น้ำตาลใกล้หมดใครจะอดได้เล่า ว่าทานไฟเก่าคลุขึ้นมาใหม่
เออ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 
สุริไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกขัดแตก
เฮ้ย
แหก
ไอ้เจ้า กูถามมึงหรือยัง
ก็อยากร้องบ้าง
หน้าที่มึงเหรอ กูยังไม่ได้ถามมึงเลย
อยาก
กูถามไอ้มินทา คนเดียวมึงยังไม่เกี่ยวไม่ต้องตอบ
ร้องไม่ได้เลยไง
เสือก เออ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  สุรินยอ จงอยู่ยาม ว่าสุรินยอจงอยู่ยาม จงเอ่ยคำขานไข
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลียหินก็ต้อง
ไหม เฮ้ย หายขึ้นมาผิดคีอีก เฮ้ย กูถามมึงหรือยัง
ยังไม่ถามเลย
แล้วมึงตอบทำไม
นั่นน่ะ
เสือก ไม่ต้องยุ่งสุริยอตอบมา เหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
ตั้งสติอยู่กับตัวไม่แค้นความชั่วเพื่อนใคร พูดไปสองภัยเรียกนิ่งเสียไม่ปราศัย
ไม่คืออะไรวะ งงไปหมดแล้ว พวกมึงนี่ ถามอย่างตอบอย่าง
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไป
เฮ้ย พวกมึงสามตัวนี้เสือกทุกเรื่องเลยนะ
อยากร้องบ้างพระเจ้าค่ะ
มันร้องกันหมดเลย
ร้องอะไรเลยกูยังไม่ถามมึงเลย
ก็ถามที่จะได้ตอบบ้าง
มึงร้องได้เหรอ
เอาผมเป็นลิเกผมก็ต้องร้องได้
ได้
มึงตอบได้แน่นะ
ได้จ้ะ
ได้
เอาแล้วมายืนเรียงแถว
แล้วแต่
อยากรู้ว่าเหตุการณ์เป็นไงชี้ปุ๊บมึงต้องตอบ กูชี้ใครคนนั้นตอบนะ ไอ้มิทา เออว่ายังไง
น้ำตาลไก่หมดใครจะอดได้เรา
เออนานจัง
น้ำตาลไก่หมดใครจะอดได้เล่าว่าทานไฟเก่าพลุขึ้นมาใหม่
สุริโย
สติอยู่กับตัวไม่ใช่ความชั่วเพื่อชายพูดไปสองไกเบีย นิ่งเสียงไม่ปราศัย
ไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ดี ไอ้ดง
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนถ้าไม่ถอยหมอนแล้วให้ถอยอะไร
ไอ้มิทา
น้ำตาลไก่มดใครจะอดได้เล่า
ดี
ว่าทานไฟเก่าพุขึ้นมาใหม่
สุริโย
พูดไปสองไกเบีย นิ่งเสียงไม่ปราศัย
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนถ้าไม่ถอยหมอนแล้วจะถอยให้
ไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้ดง
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนถ้าไม่ถอยหมอนแล้วจะถอยมา
ไอ้เด้ง เอ้าไอ้เด้ง
ไม่ร้องแล้ว
หายเต้นอยู่เนี่ย
น้ำหยดลงหินอะไรลิ้นเลียหินถ้าไม่เลียหินก็ต้องเลียให้
ไอ้มิทา
น้ำตาไก่มดใครจะอดได้เล่าว่าทานไฟเก่าพุ่งขึ้นมาใหม่นะ
ไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ดี ไอ้มิทา
น้ำตาไก่มดใครจะอดได้เล่าว่าทานไฟเก่าพุ่งขึ้นมาใหม่
ไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้มิทา
น้ำตาไก่มดใครจะอดได้เล่า
ดีมาก
ว่าทานไฟเก่าพุ่งขึ้นมาใหม่
ไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
เออ ไอ้มิทา
น้ำตาไก่มดใครจะอดได้เล่าว่าทานไฟเก่าพุ่งขึ้นมาใหม่
ไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้มิทา
ไม้ขัดถูแทง
นี้
โอ้โห
โอ้โหแหม
แม่ง
แหมวันนี้ขยันจังเลยนะมินทา
เมื่อคืนก็โดนยาอะไรเข้าไป
มีแรงมีแรง
ไอ้ไม้ขัดตูดไหนเล่า
อะไร
ไม้ขัดแตก
ก็ก่อนพาไป
แล้วไปขัดตูดอยู่เรื่อย เอาทำไม <laughs> เป็นอะไรเนี่ยไอ้นั่น
พวกมึงนี่ เดมังยี แค่ใจเออเออ เออใคร อยากรู้
หาย
อะไรวะ
คึกคึกจังเดี๋ยวไปจับตัวเยี่ยวมึงเนี่ย ดิ้นพันพัน
วันนี้มีความสุขน่าดูนะ
เอานี่แน่รับลมชะอำมาเรียบร้อย
ถามอย่างตอบอย่าง พวกมึงเนี่ย จะเสือให้ก็รู้